นิสัยลึกๆทั้ง สิบสอง ราศี ลัคนาราศีกรกฎ ผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ เป็นคนอ่อนไหวง่าย อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นคนขี้อาย และแคร์สังคมมากๆ เป็นคนสุภาพ เอื้ออารี อ่อนโยน ดูเหมือนจะใจกล้า แต่ดูจะเป็นคนขี้กลัวด้วยซ้ำ บางทีที่ยังไม่มีใคร เพราะตัวเราเองแหละที่ยังไม่พร้อมเปิดใจ มีคนเข้ามานะ แต่เราเองที่ยังไม่พร้อม เจ็บมาเยอะ เป็นคนฉลาด ที่เวลามีความรักอยู่ๆก็โง่ แบบไม่รู้ตัว เอ้า ไงงั้น ระวังโดนเท โดนหลอกง่าย แถมนกบ่อย เป็นคนขี้หึง ถ้าชาวราศีนี้รักใครแล้ว คุณจะเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะเขาพร้อมทำเพื่อคุณได้ทุกอย่าง เป็นคนจริงใจ ตรงไปตรงมา เจ้าอารมณ์เป็นที่หนึ่ง นิสัยง่ายๆ ดูออกง่าย ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าได้ชอบ ก็คือชอบ เป็นชาวราศีที่พลังชีวิตเหลือเฟือ alert มาก บางทีก็หัวเราะคนเดียวได้ อยู่ด้วยแล้วสนุก เฮฮา บางครั้งก็พูดอะไรไปเรื่อย แต่พอบทเงียบก็จะเงียบกริบ ดีอยู่ตรงที่ว่าเป็นคนที่เชื่อถือไว้ใจได้ ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาได้ง่าย เป็นคนระมัดระวัง เอาใจใส่ดูแลคนอื่น เป็นคนอ่อนไหวในอารมณ์ มองภายนอกมักดูเป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนที่มีความอดทนต่อความยากลำบาก เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี ใครเดือดร้อนมาก็ช่วย โคตรจะขี้กลัวเลย กลัวโน่น กลัวนั่น กลัวนี่ กลัวไปหมด เป็นคนอ่อนไหว แต่โคตรสตรอง ไม่ชอบสุดๆ พวกชอบนินทา มักมีความคิดแปลกๆ บางทีเข้าใจยาก หงุดหงิดง่าย แถมบ่นเก่งอีก มีเซนส์แรงมาก เวลาทำอะไรไว้ใจได้ รอบคอบที่สุด รักบ้าน รักครอบครัว รักเพื่อน รักญาติพี่น้อง ใครคบเพื่อนราศีนี้ ต้องระวังคำพูดให้ดี ไปพูดกระทบนิดหน่อยแบบไม่ได้ตั้งใจ อาจทำให้ชาวราศีนี้งอนไปหลายวันเลยก็ได้ มีอะไรกระทบหน่อย ก็มักจะเจ็บช้ำน้ำใจ เวลาเศร้าก็เศร้ามากเลยล่ะ เวลาที่ถูกทำร้าย เขาจะเงียบเฉย และหลบไปอยู่คนเดียว เป็นคนที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกในหนึ่งวันได้มาก เป็นคนที่จดจำเรื่องราวต่างๆ เขาไม่เคยลืมบทเรียนชีวิตที่ได้สอนเขา ดูเป็นคนเงียบๆ แต่ต้องการเป็นที่รักของใครๆ ไม่ชอบวิ่งหนี จะไม่ซ่อนตัวจากการที่ถูกชื่นชม ยกย่อง เป็นคนที่จี้เส้นที่สุด ยิ้มให้คนนั้นที คนนี้ที เสียงหัวเราะมีทั้งสูงทั้งต่ำ กิ๊กกิ๊กกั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 ก ออกมาอย่างเต็มที่ เป็นคนช่างฝัน ช่างมีจินตนาการ เป็นแหล่งรวมความลับของใครต่อใคร เป็นคนรักบ้าน เป็นที่ที่พักพิงที่ดีที่สุด รู้สึกปลอดภัย เวลาที่คิดทำอะไรไปแล้ว จะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ เป็นคนไม่รู้จักพอ แม้มีเงินมากมายแค่ไหน แต่ก็ยังต้องการอีก เพราะรู้สึกไม่มั่นคง เหมือนกับความรัก ถึงจะได้ความรักมากมาแค่ไหน แต่ก็ต้องการมากไปกว่านั้นอีก สุขภาพที่ต้องระวัง ทรวงอก มะเร็งเต้านม โรคหัวใจ น้ำเหลืองเสีย แน่นหน้าอก เกี่ยวกับเม็ดเลือด ไอ มีเสมหะมาก ศีรษะไวต่อความรู้สึก อัญมณีแห่งโชคลาภ ไข่มุกขาว